โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะ ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เรียกง่ายๆว่าอัดนะครับ ในรอบ 7 เดือนของเราหรือ 8 เดือนนั่นเองนะครับ 7 ถึง 8 เดือนเนี่ยเพราะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อัดคลิปโคตรจะนานนะครับนะ มา 7-8 เดือนได้นะครับ เพราะไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจนะอ่ะ ก็ใช่เลยในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เราก็จะมา เหมือนเรียกง่ายๆมาแบบว่า มาก่อนสิ้นปีทุกครั้งเลยนะครับนะ เราก็จะมา เล่นมาอัดคลิปก่อนปีใหม่เนาะ ก็วันนี้นะเป็นวันที่ 28 ธันวาคมนะหรือจะปีใหม่แล้วเนี่ยนะ ซึ่ง ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร นี่เห็นจากหน้านี้แล้วบางคนจะรู้จักนะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้จักนะ เกมนี้นะครับชื่อว่าเกม8 8 pool เฮียสักอย่างนะครับเป็นแบบเหมือนเกมยิงสนุกอ่ะ ซึ่งวันนี้นะเราจะมาทำการเล่นให้หายคิดถึงนะครับ แต่เราจะไม่ได้เล่น Free Fire หรือว่า ROV นะ เราจะมาเล่นเกมนี่เลยนะครับสนุกอ่ะ ผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะเพราะว่าผมไอ้ยังไม่ได้อัดนานไงสมองไม่ประมวลผลนะครับ และวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ ทำอะไรรู้ไหมครับ ทำการบ้านถุยอะไรอ่ะไอสัตว์ก็จะมาเล่นเนี่ยแหละนะครับคนดู เราจะกดไปเลยนะ Play Free เนาะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือผมมันก็เป็นเกมที่ผมเล่นประจำอยู่นะครับผมก็จะต้องยิงลูกเหลืองให้เข้าจุดนะครับ ดูก่อนว่ามันจะเข้าหรือเปล่าโอ้โห เฉียดไปนิดนึงนะครับลูกเหลือง มันผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าเล่นเลยนะครับคนดู เราจะไปเล่นเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลง มันก็เป็นช่วง re-rank พอดีหรือเปล่าหรือยังไงช่วงไหน ไม่ใช่นะเป็นเหมือนการ up rank ของผมนะผมขึ้น silver แล้วอะไรเงี้ย ก็ถือว่าผมพอเล่นเป็นนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูหลงกลแม่งอีกแล้ว เนี่ยคนดูไม่ชอบหลงกลเลยแม่งชอบให้ผมกดเข้าไปดูโฆษณานะเว้ยเนี่ย เป็นไรไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะข้ามโฆษณานี้ไปเลยนะครับแต่ไม่ต้องข้ามหรอกอีกไม่กี่วิก็ข้ามให้แล้วนะครับนะ อ่ะกากบาทแม่งอะ3โอ้โหไอ้เหี้ยผมกดผิดผมหลงกลมันมา3 รอบแล้วเนี่ย เอาไม่เอาไม่ เอา นะครับมา เดี๋ยวเราจะทำการตอนนี้ผมก็จะให้ดูโปรไฟล์ผมก่อนเนาะ ผมนับอยู่ที่ไหน ดูไงว่าเวล 12นะตอนนี้ผมเวล12ใครวะเนี่ย ซึ่งเราจะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงเนาะก็เล่นบางคนก็เล่นเป็นก็เล่นไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรผมจะมาแสดงความโหดให้ดูนะครับ โดยการที่เราจะเอาเป็นแบบไหนดีนะ นี่เนี่ย one on one เลย เอาค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว เอาสงสัยเน็ตผมช้านะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาให้เลือก bet เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้คืออะไร โอ้โห เอาไว้ก่อนนะคนดู เราจะมาเอาสักแบบว่า 7,500ไหมคนดู 7,500ไหม เราจะมาลง bet 7,500เราจะหาคู่นะครับ แล้วเราจะมาแทงกันเลย ก่อนจะแทงเนี่ยต้องให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และกดเปิดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะ เพราะว่าผมก็จะกลับมาทำคลิปเร็วๆนี้แล้ว นะครับ มาเดี๋ยวผมจะต้องตั้งลูกก่อน ผมบอกเลยปีนี้ผมจะทำเกิน3คลิปแน่นอน เอ้ยเกิน30คลิปแน่นอนนะ ผมก็กลับมาทำแล้ว พูดพร่ำทำเพลงจะเยอะอะไรครับ ผมแทงไปเลยแล้วการลงไปแล้วนะครับ1ลูก โอเคลงไปแล้ว1ลูกนะผมว่าอันนี้เลือกง่ายนะ เพราะว่ามันลงลูกนั้นไป เฮ้ยออกไปที่ใครวะเนี่ย ซึ่งลูกที่จะให้ลงเอาเป็นลูกแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราผ่ามันลงไปแล้วเนาะ ผมจะมาโชว์โง่ให้คนดูดูเนี่ยไม่แล้ว โอเค ต่อไปมันจะลูกส้มนะครับ เราจะต้องเอาลูกส้มเนาะ เห็นไหมมันจะเป็นลูกสองสีนะ แล้วใครเนี่ย เป็นลูกสองสีนะครับ อย่างนี้ ช่างแม่งนะครับ ปล่อยมันขึ้นไป ปั๊บ นี่แทง เด้งเด้งเด้งเชียร์แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้เฮียลงให้มันด้วย ผมจะโชว์โง่ให้คนดูดูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วผมว่าเอาลูกนี้น่าจะดีนะครับ มันจะโดนจมูกโต๊ะไว้อย่างงี้ พอได้พอได้ ได้หรือเปล่าวะ ผมต้องขออนุญาตเล็งอ่ะนะ ผมก็สายตาไม่ค่อยดีนะ โบ๊ะ โอ้โห กูนี่มันสายตาโคตรดี เอาไอ้เหี้ย โอ้โห ถือว่าเป็นการวอร์มไงอาจารย์ อันนี้คือวันแรกของแบบว่าของวันนะ เราก็จะวอร์มก่อน ก็คือผมกดเลยเดี๋ยวมันชนะง่ายเกินไปไง ผมกลัวชนะเลยอะไรเงี้ยมันไม่เล่นนะครับคนดู เอาของกูลงไปด้วยเลยเนี่ย เอาของกูลงไปเถอะกูขอร้อง โอเค ตอนนี้เป็นตามันนะ ผมก็พยายามแช่งให้มันไม่ลงนะ เพราะว่ามันเป็นแบบลูกละ 7,500 เกมละ 7,500 นะครับ เรามาพูดเรื่องของเราต่อดีกว่านะครับ ก็คือในปีนี้นะ ผมก็กะว่าผมมีแผนว่าจะลงคลิปนะครับ กลับมาลงคลิปแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เกม Free Fire กับ RB อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นเกมอะไรก็ได้ลงไปทั่วนะครับ หรือว่าลงได้หมดนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ขี้เกียจแล้วก็ได้เนาะ อันนี้ก็ตาผมแล้วนะครับนะ ซึ่งของผมเอาเป็นลูก ผมคนดูอยากเห็นผมชิ่งหรือเปล่า ผมพูดแค่นั้น อยากเห็นผมชิ่งหรือเปล่าล่ะ ดูดูดู ป๊อปนี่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 ช่ำช่ำ มีลูกไหนไหมว่า มันขวางเราอาจารย์ มันขวางเราอะ มันขวางเราจริงๆนะเนี่ย เอางี้อยากเห็นลูกชิ่งอยู่หรือเปล่า ปั๊บโอ้ โอ้ โอ้ แต่ลูกเมื่อกี้มันแก้ผมก็แก้ไม่เป็นเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ถึงขนาดขั้นปรมาจารย์เนาะอันนี้ก็คือผมเล่นสนุกสนุกอะ แต่ลูกละแต่เจ็ดโต๊ะละ7,500เนี่ยไม่หนุกละเริ่มไม่หนุกละลงไปเลยลงไปเลยอู้ยลงมา อันนี้ยากแล้วอันนี้ยากนะครับนอกจากมันจะต้องชิ่งนะตรงนี้ มันจะต้องชิ่งเท่านั้นนะครับเอามันไม่เอาลูกด้านนี้มา เฮ้ยถ้าเข้านี่กูท้อแล้วเนี่ยไม่เข้า ดีมากดีมากตอนนี้ลูกม่วงเราเหมือนจะง่ายนะลูกม่วงเราจะลงง่ายแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ลงเนี่ยผมไม่เรียกให้ตบหัวเลยนะครับไม่ลงกด report เลยนะครับ พูดตรงๆไม่ลงกด report นี่ แล้วก็ลูกแดงต่อเลยนะครับแต่ว่าลูกน้ำตาลอาจจะต้องคำนวณหน่อยนะ ปั๊บมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าเอ้ยไม่เร็วแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ ชิบหายแล้วไอ้สัสมันเริ่มช้าแล้วกูอยากเร็วแล้ว เอาไงครับตอนนี้ผมว่ามันคิดผิดหรือเปล่าตรงนี้มันวางเริ่มตรงนี้ ลูกนี้อาจจะเข้า หรือมันอาจจะเข้าคู่ไปเลยก็ได้อ๋อเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ได้แล้วคนดูเชื่อไหมล่ะ ไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยเหมือนโชคเข้าข้างเลยนะคนดูโคตรดี ปั๊บนี่ไงถ้ากูไม่ลงกูให้เรียกหมาเลยอะ ขนาดนี้แล้วมันขนาดนี้แล้วคนดู ขนาดนี้แล้ว โอ้จบเรื่องนะครับผมเอ๊ะไอ้เหี้ย มาเว้ยตอนนี้ผมต้องกะผมเอาลงนั้นเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูไงก็รู้ว่าลงเนาะ ถ้าเกิดไม่ลงอะ ถ้ามันไม่ลงอะ ถ้ามันไม่ลงนี่แย่เนี่ย 7,500กู นี่เรียบร้อยอย่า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  โอเค ยี่ได้ 7,500มาครอบครองนะเป็นไง ตาแรกของวันก็ชนะไปเลยนะเราเจอไก่ไง เราเจอคนเล่นกากหน่อยไงดู เรียบร้อยได้มา 7,500นะครับ มันจะเอาอีกหรือเปล่าคนนี้มันจะเอาอีกหรือเปล่า มันจะเอาอีกหรือเปล่าล่ะ อะไรเนี่ยมันรับของรางวัลอะไรเยอะแยะ โอ้โหมันเหมือนจะไม่น่าเอาแล้วนะคนนี้มาไปหาคนใหม่ดีกว่า คราวนี้เราลงนี่เลยมะ ลงเป็ดแบบว่า เป็นนึงนะ เบ็ดมีเบ็ดเยอะกว่านี้ไหมว่า อ่ะ 7,500ก็ 7,500นะครับแต่ผมขอรับของก่อนอ่ะเผื่อมันตายน้ำตื้นเนาะ โอเค รู้เรื่อง หรือว่าเราจะลองมาแบบว่า กับคนนี่เลยวะ กับเพื่อนดีวะ ดีไหมคนดู ผมลองมานี่กับเพื่อนดีไหมวะ เออ มันสามารถเชิญเพื่อนยังไงวะ เพื่อนแบบว่า อ๋อ นี่ไง ผมจะเชิญแบบคนนี้แล้วกันนะครับ ดีโน นี่ เอาสัก 10,000 นะ เอาสัก 10,000 นะ สล็อตใหญ่เลยอะ เอาสัก 10,000 นะ อันนี้คือเขาออนไลน์อยู่ไหมคนดู ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะ ผมเชิญคนละ 10,000 แม่งเลยนะครับ ผมจะเชิญแค่สาวเท่านั้นแหละ พูดตรงๆ คนอื่นผมไม่ชวนหรอก ผมชวนแค่สาวนั่นแหละ มา 10,000 กูมา โอ้โห คนนี้ดูโหดนะ มา 10,000 10,000 มาเลย มาเหอะ กูได้หมดแหละตอนเนี้ย เฮ้า นี่เพื่อนกูนี่หว่า ไอ้กี้ มันมีใครรับปะวะคนดู ไม่มี ผมกดแบบว่านั่นแหละนั่นแหละ ชวนสาวก่อน ชวนสาวก่อน เผื่อเขาเล่น อ่ะ ผมว่าผมไปหาดีกว่า มันรับยากนะครับ มาขออีกตาหนึ่งแล้วกันคนดู ขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะ คราวนี้เอาเป็นเบ็ดแบบหนักๆ ได้ไหมวะ มันเลือกเบ็ดยังไงให้หนักๆ ของเมื่อกี้ คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาฮะ แป๊บนึง ออกก่อน ออกก่อน มันเลือกเบ็ดหนักๆ ไงวะ เมื่อกี้มันได้ต้อง 70,000 เอ้ย 7,000 อะ โคตรดีนะครับคนดู ไอ้เหี้ย กูเล่นแบบไม่เต็มใจเนี่ย อ่ะ ถือว่าเบาๆ ไปคนละ 500 ให้เห็นฝีมือ มา ไอ้เหี้ยยังหลุดเลยสัตว์ ยิงลูกขาวเข้าแรกเลย เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย มาขนาดนี้แล้วนะ มันก็คงจะเข้าท่าเราแล้วแหละ ใช่ไหมคนดู มันเข้าทางเราแล้วอย่างเงี้ย เข้าทางเราแล้ว นี่ ผมบอกแล้วมันเข้าทางเรา มันเข้าทางเรา มาเอาลูกไหนดี ลูกนี้มันกลัวจะไม่เข้าดิ สายตายิ่งไม่ดีด้วย เอาเรื่อง เฮ้ย มันจะง่ายเกินนะเนี่ยคนดู แต่เอาเป็นว่าจบเกมนี้ถือว่าแบบว่า เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าอะ ใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าผมมาเล่น ผมน่าจะทำคลิปอย่างน้อยเดือนละสามคลิปนะครับนะ อันนี้คืออย่างน้อยนะ โอ้ ทำไมมันต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากเนี่ยคนดู ผมพาลงลูกล่างเลยนะ ปั๊บ ไม่ลงนะครับ พาลูกมันลงด้วย เยี่ยมจริง มา เดี๋ยวเราขอพูก่อน นี่ อันนี้รอดูมันนะว่ามันจะลงหรือเปล่ามันจะมีฝีมือหรือเปล่าคนเนี้ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะมากดแบบ bet 500ไงมันกากเกินไงคนดู โดนจมูกนะ เฮ้ย เหี้ยฟุกไอ้สัตว์โคตรฟุกอ่ะ เอาเป็นว่าใครอยากเล่นก็สามารถโหลดมาเล่นตามได้นะครับนะเกมนี้ก็เล่นฆ่าเวลาพูดง่ายๆ แต่ผมไม่ค่อยชอบลูกกลางเท่าไหร่ชอบโดนจมูกออกเนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วลูกกลางมันต้องเล็งดีๆนะมันถึงจะนั่นถึงจะได้เข้าได้เข็ม แล้วทำไมลูกกูเป็นอย่างนี้ทุกลูกเลยวะเนี่ย ทำไมต้องให้ชอบให้กูเล็งด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไง อย่าเล่นกันระบบไงบอกแล้ว เดี๋ยวผมจะเล็งไปให้โดนลูกของผมนะให้แบบว่า ลูกนี้แล้วกันครับ อ่ะผมบอกเลยผมจะแก้ให้มันนะครับก็เลยแก้อะไรวะ ผมบอกเลยนะว่ามันต้องมีสักวันที่มันจะต้องพลาด หรือเปล่า เฮ้ยเอาลูกกูลงด้วยเฮ้ยเหี้ยโคตรดี ผมบอกแล้วมันเป็นแผนผมเองอะจริงๆอะ เอาออกนะผมว่าออกหรือเปล่า ลูกดำลงเลยได้ไหมเนี่ย สวยเฮ้ยไอ้ที่เหมือนแม่งได้ยิน เหมือนแม่งได้ยิน จริงๆคนดูมาไม่พูดพร่ำทำเพลง ถ้าไม่เข้าลูกเนี้ยผมให้ กด dislike กด unfollow เลย อึ๊บ ไม่มีอะไรคนดูไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆครับ ถือว่าเป็น warm มือ warm ไม้ warm มือ ยากแล้วอันนี้ยากเลยอันนี้ยิ่งยากเลย บอกว่ามันเกินจมูกด้วยไปโดนโต๊ะแล้วอันนี้คือลงขอบโต๊ะอ่ะจริงๆคนดู เนี่ยยังไงก็ลงขอบโต๊ะ โอ้ยเหี้ยถ้าลูกเมื่อกี้เข้านี่ กูแค้นอ่ะ ไอ้เหี้ยมา ลงนี้เลยดีกว่า แบบชัดถ้อยชัดคำผมจะยิงแบบแรงๆนะคนดู เอาไหมแรงๆเลยไหมนี่ มาลูกสุดท้ายขอหน่อย ตรงกลางไหมตรงกลางนะ ตรงกลางนะ เอาไหมล่ะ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  โบ๊ะเบาๆแล้ว แม่งเบาจริง ชิบหายแล้วจนดู bet 500แล้วแพ้แต่ bet 7,500ไม่แพ้ โคตรงงนะครับคุณดู เดี๋ยวนี้ต้องลุ้นแล้วว่ามันจะสายตาดีหรือเปล่าตรงข้ามอ่ะ ผมว่ามันก็น่าจะลงอยู่นะตรงนี้หรือว่าอาจจะโดนขอบเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยฟุกลงไปด้วยกันเลยได้ไหมเนี่ย โหโคตรฟุกเลยคนดู มา ลูกเขียวแล้วลูกเขียวแล้ว โป๊ะบะเบ๊ะบุ เอ้ย ต้องอย่างนี้ดูวะ มา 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 ขอกลาง ขอกลาง ขอแก้มือ แก้มือ แก้มือ แก้มือได้ไหม แก้มือได้ไหม เบาๆ นิ่มๆ ไอ้สัตว์ไม่กล้าตีแรง ตีแรงเดี๋ยวออก ถือว่าแบบผมให้ความหวังมันไง แต่จริงๆ ผมชนะอะไรผมรู้ตั้งนานแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะจบคลิปได้แล้วนะ เพราะมันก็คลิปค่อนข้างนานแล้วนะครับ เราก็ได้เบ็ดมาแล้ว 10,500 นะครับ 15,000 เอ้ย เจ็ด เท่าไหร่วะ 8,000 อะ จริงปะวะ เมื่อกี้กูได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ และใครที่ชอบเกมนี้สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะ แล้วโฆษณาเหี้ยอะไรมาขึ้นอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ออกไปย้อนตีนดิ อะไรเนี่ย โอเค เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้าคนดู ซึ่งคลิปหน้าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ยืนยันนะว่าจะทำเดือนไหนสักเดือนเนี่ยแหละนะครับ คลิปหน้า แต่ว่าอาจจะลงนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะทำคลิปเนาะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ผมก็พูดอย่างนี้เลยดีกว่า ถ้าไม่ขี้เกียจ โอเค เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันจ้ะ จุ๊บๆ